พง
โพ
พงอพง
<laughs> พงอโพ
ทางงโพ
พงอพง พง พง บอกว่าพง พง
ลำโพ
พง
ลำโพง
พง
โพ
จง
โพ
จงจง ลง
โล
งองูไม่อยู่
งองูไม่ได้
งองูไปเที่ยว
โดง
งองูหายไปเที่ยว
เอาก็พูดได้ดิ
พง
โพ
พง
สระอะไรนะ
ละองพูดดิ
สระองพูดดิ
ไม่พูดนะ
เดี๋ยวติหนักกินดีๆเดี๋ยวมันนี่
อุ๊ยนี่เซอะไรเนี่ย
เซมากุเตะ
เซเว่น
เซน
เซเว่น
เซน
ต้นมะพร้าว
อะไรนะ
ต้นมะพร้าว
ใช่เหรอ?